สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูฮาซูฮาอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์อ่าวันนี้คุณครูก็จะมาสอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ จุดประสงค์นะคะในการเรียนก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกความแตกต่างเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้นะคะ การเปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตของผู้คนในอดีตกับปัจจุบันนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามด้านด้วยกันนะคะ ด้านที่หนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิต ด้านที่สอง ความเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัย ด้านที่สาม ความเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพนะคะ ในส่วนของวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตนะคะ อ่านักเรียนดูในรูปนะคะ การดำรงชีวิตในอดีตและการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงและก็ความแตกต่างกันมากใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูในอดีตนะคะ จะมีการดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายอ่าโดยส่วนใหญ่จะพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ อย่างเช่นใช้แม่น้ำนะคะ ในการดื่มกิน และใช้แม่น้ำในการเดินทางใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็คือการดำรงชีวิตในอดีตนะคะ ต่อไปนักเรียนดูการดำรงชีวิตในปัจจุบันใช่ไหมคะ ที่มีความเจริญใช่ไหมคะอ่าโดยที่มนุษย์เรานะคะมี อ่าความคิดแล้วก็เอาเทคโนโลยีนะคะมาใช้อ่าต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเช่นรถยนต์ที่ มีมากขึ้นและเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าวิถีชีวิตในอดีตนะคะคืออะไร วิถีชีวิตก็หมายถึงการดำเนินชีวิต อย่างเช่นวิถีชีวิตชาวบ้าน ดังนั้นวิถีชีวิตในอดีตก็คือการดำเนินชีวิตของคนในอดีตนั่นเองนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ในอดีตจะดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติและมีสิ่งมีชีวิตที่เรียบง่ายพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันภายในชุมชน การเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตใช่ไหมคะในอดีตบ้านเมืองยังไม่เจริญจึงไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตอย่างเช่นทุกวันนี้ไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีรถยนต์แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ แต่คนในอดีตก็สามารถดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายได้ โดยการใช้น้ำบ่อแทนน้ำประปา แล้วก็ใช้ตะเกียงหรืออาเทียนไขนะคะในการให้แสงสว่าง แม้กระทั่งการเดินทางก็ใช้เกวียนนะคะ โดยโดยเอาอาสัตว์นะคะอ่ามาทำเป็นเป็นเกวียนนะคะอ่าอันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตในอดีตนะคะที่เรียบง่าย ในส่วนของการดำเนินชีวิตในปัจจุบันอ่าซึ่งจะมีอ่าการพัฒนาแล้วก็มีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้มีการผลิตกระแสไฟฟ้า มีการผลิตอ่าเป็นหลอดไฟใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำประปาในการใช้ และการเดินทางก็จะใช้รถยนต์นะคะในการเดินทางนั่นเองนะคะอ่าในปัจจุบันบ้านเมืองนะคะเจริญมากขึ้น มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อย่างเช่น พัดลม หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ ตู้เย็น เป็นต้น และมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยี จึงผลิตสิ่งต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเช่น กล่องโฟมนำมาใช้นะคะ ใส่ข้าวหรือว่ารถไฟฟ้าหรือว่าเครื่องบินใช้ในการเดินทางนะคะอ่านักเรียนดูในรูปนะคะ ในรูปก็คือการใช้ภาชนะในการห่อข้าวนะคะ ในปัจจุบันจะใช้กล่องโฟมในการใส่ข้าว แต่ในอดีตนะคะ จะใช้เป็นใบตองนะคะในการห่อข้าวอ่าอันนี้ก็คือความแตกต่างนะคะอ่าต่อไปในส่วนของการให้แสงสว่างนะคะอ่าในอดีตก็จะใช้เทียนไขนะคะในการให้แสงสว่าง แต่ในปัจจุบันก็จะใช้เป็นหลอดไฟนะคะ หลอดไฟฟ้าในการให้แสงสว่างนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ในส่วนของการใช้นะคะ ในการดำเนินดำเนินชีวิตก็คือเตานะคะ ในอดีตก็จะใช้เตาถ่านในการประกอบอาหาร แต่ในปัจจุบันก็จะใช้เป็นเตาแก๊สนะคะ ในการประกอบอาหาร ซึ่งจะมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะอ่าอันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตทั้งในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันที่มีความแตกต่างนะคะอ่าซึ่งนะคะท้ายบทนี้คุณครูก็จะมีคำคำถามนะคะ เป็นคำถามท้ายบทจะมาถามนักเรียนนะคะคำถามจะถามว่าการดำเนินชีวิตในอดีตกับในปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรอ่าการดำเนินชีวิตในอดีตกับในปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนทราบไหมคะว่าจะมีความแตกต่างอย่างไรอ่าถูกต้องนะคะอ่า ในอดีตนะคะก็จะมีการดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาธรรมชาตินะคะ ใช้แม่น้ำลำคลองในการดื่มกินหรือว่าเดินทาง แต่ในปัจจุบันดำรงชีวิตโดยการพึ่งพาเทคโนโลยีสมัยใหม่ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในการทำงานนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างของในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฮาซูฮาก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์